โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth นะครับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็ จะมาทำคลิป เปิดเต่าทองนะครับผม เปิดเต่าทองของอ่า SLR นะครับผมที่เราไม่ได้ฟาร์มมานะเราซื้อมานะเพื่อคลิปนี้เลยครับ ซื้อมาทั้งหมดก็ตอนตีเวลเราก็ สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผมจะเปิดทั้งหมดนะครับ สามร้อยสี่สิบเม็ดนะครับผมตบมือ อ่าโอเคครับเอฟเฟกต์ไม่ต้องนะครับตบเอง ไง ก็เปิดทั้งหมดสามร้อย สี่สิบลูกแล้วกันเนาะว่าเราจะเจ๊งหรือเราจะคุ้มนะครับผมก็ ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วผมเคยทำไปแล้ว ที่เปิดสามร้อยเม็ดเนาะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปนี้ เราจะเจ๊งหรือ จะคุ้มนะครับผมแต่ก็ จะไงดีพูดว่าไงดีแต่ก็จะนานหน่อยนะก็ยี่สิบนาทีบวกกันสามสิบนาทีก็ไม่ตัดหรอกเนาะเฟี้ยวๆไปเลยนะเราเนาะมาครับเม็ดแรกครับถ้าเม็ดแรกชนะคือเราคุ้มแน่นอน มาครับไปหกเรียบร้อยครับ เม็ดแรกชนะครับคุ้ม อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอนเงินไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ไม่หลงนะ ขออนุญาตโอนเงินไปก่อนนะสักครู่นะครับ โอเคครับผมก็กลับมาแล้วครับผมเราก็โอนเงินไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ จะรู้กันเลยว่าจะเกิน สามสิบสี่ เอ็ม ไหมครับถ้าเราเกิน สามสิบสี่ เอ็ม ถือว่าสำเร็จ เราสำเร็จนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเลยเรา มันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมันอาจจะอาจจะอาจจะนานหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็กดไปรัวๆครับเออสิบเท่ากันว่ะเฮ้ยมาดิ มาดิโอ้โหห้าไอแมวเอ้ย โอ้ เฮ้ยห้าเท่าอ่ะดวงแข็งว่ะเฮ้ยสี่สี่หกห้าอะไรวะเฮ้ย ไม่เอาละเราไม่เลี้ยงละเราเลี้ยงแล้วไม่ได้เออต้องอย่างนี้ดิวะ สูตรไหนก็ไม่รู้นะครับผมมั่วนะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้เท่าไหร่นะ ก็ทุกคนก็ทายกันไม่ได้นะครับผมทายกันไม่ได้นะว่า ผมจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็หยุด stop ก่อนนะค่อยดูค่อยจบนะอย่ากอนะครับทุกคนคอมเมนต์กันได้อย่ากออย่ากอ คอมเมนต์เข้ามาว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะเจ๊งหรือคุ้มอ่ะแต่ก็ อยากให้คุ้มนะครับอยากให้คุ้มอยากให้คุ้มก็ ซื้อมาแพงเหมือนกัน เราไม่ได้ฟาร์มมานะครับเราเราซื้อมานะทุกคนนะ ถ้าเราถ้าเราฟาร์มมาได้ก็จะไม่เสียใจหรอกว่าได้เท่าไหร่อ่ะ โอเคนะแต่นี่เราซื้อมา อ่าก็ซื้อมาจากพ่อค้าแหละครับ เก้าสิบเอ็ดเฮ้ยมาดิเก้าสิบเอ็ดมาดิเฮ้ยแปดเจ็ด เก้าเก้า สามสิบไปดิ สี่หกสวยงามครับชุดแรกก็หมดไปละเดี๋ยวเราก็ไปขายก่อนแล้วกัน โอเคครับผมกลับมาต่อครับผมก็เมื่อกี้ขายไปได้สาม เอ็ม สี่แล้วนะ คนถือว่าโอเคเลยนะไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่า แต่ขอเกินสัก สามสิบ เอ็ม ก็พอแล้วครับไม่เอาสามสิบสี่หรอกขอ สามสิบ เอ็ม ก็พอขาดทุนไม่ต้องเยอะก็พอครับคลิปนี้ แต่ถ้าใครจะลอกเลียนแบบก็เอาลองทำก็ได้นะครับ เต่าทองนะก็เปิดนานแน่ๆเปิดตาแตกอ่ะเออมือหงิกอ่ะ แต่ก็ดูดิทุกคนก็ดูเอานะครับว่าเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะครับ เฮ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดดวงแข็งว่ะเฮ้ยมาดิ เจ็ดนั่นทำไมวะ สี่เจ็ดสวย ชนะนะครับอย่างนี้ชนะนะครับเจ็ดแปดสวยครับผมตบหัวไปทีนึง อ่าเก้าเจ็ดแพ้นะครับ สามแปด ถือว่า ถือว่าก็โอเคนะผมว่าแต่ผมอัดวันที่แปดนะครับแต่น่าจะได้ลงอีกทีน่าจะวันที่สิบเลยนะครับผมก็ เพราะว่า ไอ ดี นี้น่าจะขายไปแล้วนะครับผมก็ต้องรีบทำนะเพราะว่าเต่าทองอยู่ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ขายตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะตัวเวลห้าสิบผมว่าใครจะซื้อก็ติดต่อได้นะผมก็ขายอยู่ประมาณสามพันสามนะถ้ามันซื้อจาก YouTube ก็อาจจะเหลือสักสอง สามพันสองอะไรอย่างงี้นะ ก็ให้กันได้นะครับผมแบ่งปันนะผมว่า อาจจะทำ อาจจะทำตัวใหม่มานะครับ เป็นเรื่องแรกๆก็ทำคลิปให้ผู้คนดูนะว่า เวลยังไงนะสอนเลยนะอะไรอย่างงี้นะ ก็เหมือนจะเจ๊งว่ะแพ้เยอะเป่งเลยวะดูดิ เฮ้ยใจเย็นดิพี่พี่ชายโอ้ว้ากลับไปเสมอเขาอีกโอ้ ดวงเดี๋ยวนี้เออเก้าสองเก้าเออ ถือว่าโอเคถือว่าโอเค เออชนะชนะไปเออนั่นน่ะดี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 เออทำดีทำดีเพื่อนทำดี เจ็ดเจ็ดสวย เออทำดี ถ้าใครอยากลองอยากลองธุรกิจนี้ก็มาลองกันได้นะครับผมก็มีโอกาสทั้งเจ๊งแล้วก็คุ้มแหละต่างกันไปแต่อาจจะเจ๊งไม่เยอะนะครับ อาจจะเราซื้อมาสักสามสิบสี่ เอ็ม อย่างเงี้ยอาจจะเจ๊งแค่ อาจจะเจ๊งแค่สักอ่าสามสิบ เอ็ม ประมาณนี้นะ เออมันอยู่ที่ดวงของดวงของเราเลยนะโอ้โหอย่างงี้ก็แพ้สามตาติดก็ไม่ไหวว่ะ เออ เออแพ้ไปดิ ชนะเก้าเก้าเก้าหูห้าสี่เขาห้ากูสี่มึงบ้าปะเนี่ย โอ้ตายแล้วหัวร่อนหัวร่อนโอเคตัดภาพนะ อ่ะโอเคครับต่อครับต่อครับไม่สนใจครับเราต่ออีกเดียวครับเรามาต่อเรื่อยๆนะครับ ที่เราก็โยนได้อีกแล้วนะมา เจ็ด เอ็ม แปด แล้วนะทุกคน ถือว่าโอเคเลยอย่างเงี้ยโอเคเลยไปสองถ้าเสมอสองแล้วดวงทำด้วยอะไร เออดวงทำด้วยอะไรนะครับแปดแปดเอ้ยแปดเก้านั่นแหละ ดวงแข็งมาดิ ดวงแข็งอือหือ ก็ อยู่ที่ดวงครับผมพูดแค่นี้นะครับอยู่ที่ดวงก็ตอนนี้ rate M นะผมพูด rate M วันที่แปดนะทุกคนนะ ขายกันอยู่สิบสองจุด สิบสองถึงสิบสองจุดห้านะครับผมรับกันอยู่สิบเอ็ดจุดห้าถึงสิบสองก็มีนะแล้วแต่คนนะครับผมก็ บอกไม่ได้เลยว่าเขารับไว้เท่าไหร่แต่วันนี้วันที่แปดนะครับผมอัดนะครับ เดี๋ยวลงอีกทีน่าจะวันที่สิบนะครับลงวันที่สิบเลย เพราะว่าผมลงวันไม่วันเนาะ ก็ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมี บ่อยๆอยู่แล้วเพราะต้องลงทุนเนาะผมก็ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะครับ ก็รอผู้ใจดีอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้หรืออยากให้ผมตีบวกรถให้ก็ ยินดีครับอยากตีมาละคันมือ อ่าโอเคยาวๆนะผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าจริงหรือไม่จริงนะครับอย่าเพิ่งดูจบก่อนนะถ้าจบแล้วมันก็จะเฉลยนะ เออ เนี่ยดูดิเจ็ดสามอย่างเงี้ยโอ้ คลิปอาจจะช้าหน่อยแล้วกันเนาะอาจจะอาจจะนานนะคลิปนี้อาจจะนานนะครับ ก็ข้อขออภัยไว้ด้วยแล้วกันล่วงหน้าแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากตัดเนาะ ไม่อยากเร่ง speed เนาะเดี๋ยวมันจะ มันไม่ได้พูดคุยกัน เฮ้ยได้อยู่นะ หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งมันได้กี่บาทวะทุกคนหน้าหนึ่งมัน M หนึ่งใช่ไหม โอ้นี่ก็ได้สาม M สี่ M แล้วเนี่ย จะแพ้รัวๆเลยวะทุกคน แพ้รัวๆเลยวะ โอ้โห แพ้รัวเกินไป อ่ายังเสมอเขาอีกโอ้ยตายแล้วเกือบแพ้ กาทิ้งเลยได้ไหมสิบเอ็ดมาอย่างเงี้ย สิบเอ็ดมาอย่างเงี้ยกาทิ้งเลยได้ไหม เออได้อยู่นะทุกคนนะเกือบเกือบ M อยู่นะไปขายก่อน มาครับทุกคนก็ต่อกันเลยนะผมก็เหลืออีกประมาณอีกโกดังหนึ่งแหละไม่ถึงโกดังหรอกก็ เฮ้ยห้าสี่โอ้โหแล้วแพ้เขาด้วยโอ้ โอเคโอเคสิบสาม M นะทุกคนนะอีกอีกยี่สิบอีกยี่สิบ M นะเราจะได้หรือเปล่านั้นต้องดูกันนะครับ ยี่สิบ M นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะยี่สิบ M นะ แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกถ้าเจ๊งก็ไม่เป็นไรหรอกผมก็ ทำใจไว้แหละเพราะว่าเปิดเต่าทองมันโอกาสชนะชนะมันน่ะยากนะครับ ส่วนมากเขาเลยขายกันนะครับเพราะว่าเปิดกินเงี้ย ยากนะครับดูสิบเอ็ดมางี้ก็หมดสิทธิ์เลย มาครับ ไปเรื่อยๆผมอะมา มาดิ มันต้องให้ใช้เสียงดังไงวะ ห้าสี่โอ้โหดูห้าสี่ยังแพ้อะ เจ็ดเก้าโอเค เจ็ดเก้าดิเออโอเค โอ้โห จะมาหรือเปล่านะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสวยสวยชนะชนะชนะ สวยครับสวย อ่ะสวยครับสวยชนะรีครับเหลืออีกประมาณ อันนี้ก็หนึ่งร้อยสองร้อยลูกครับเหลืออีกสองร้อยลูกนะทุกคนนะ เอออีกสองร้อยลูกไปเลยเรา ขออนุญาตเอามาวางแล้วกันนะจะได้กดทีละอันหรือไล่ไปเลยว่า โอ้โหสิบเอ็ดมาอย่างนี้ อีกสองร้อยลูกนะทุกคน ก็เราเปิดไปแล้วนะครับทั้งหมด ร้อยสี่สิบลูกหายไปแล้วก็ได้มาทั้งหมด สิบสี่ เอ็ม ถือว่าดีไหมวะทุกคน ผมจะคลิปนานไปขออภัยเลยคลิปนี้นะ ไปเราสามร้อยสี่สิบลูก อี พี สองแล้วนะเปิดเต่าทองนะ หลังจากเรียกร้องกันมาว่าถ้าคุ้มขอให้เปิดอีก เดี๋ยวจะจัดให้แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกันทุกคน คลิปหน้าโอ้โหมีหลายอย่างที่ผมอยากทำเลยนะหลายอย่างเลยแล้วกัน ที่ผมอยากทำอะ เต็มเลย ตอนนี้ก็ ต้องรีบทำเต่าทองก่อนนะเพราะว่า ไอดีนี้ผมจะต้องขาย ขายแล้วเพราะว่ามีคนมาติดต่อซื้อแล้ว โอเคตัดภาพก่อน โอเคครับผมต่อกันครับมาต่อกันเลยครับผมก็ต่อยกันอีก ห้าสิบลูก ได้มาสิบแปด เอ็ม แล้วทุกคน เฮ้ยมันมามันมากับดวงนะอย่างเงี้ยมันมันมีสิทธิ์จะคุ้มนะอย่างเงี้ย มีสิทธิ์จะคุ้มนะ เฮ้ยแปดเออแปดที่พูดแปดแล้วมาแปดอย่างเงี้ยเออสิบเอ็ดสวย โอ้โหไม่เสมอก็ทำไมล่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเสมออย่างเงี้ยแพ้ตลอดเลยว่ะ เก้าแปดแต่เลขเก้ามาเนี่ยสิบอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะ ดวงสู้มันไม่ได้ว่ะไอ้เก้าแปดแปดน่ะ เออสักสองอย่างเงี้ยสู้ได้หน่อย โอ้โหสิบเลยอะดูมาสิบเลยอะ โอ้โห แปดสวย เจ็ดเจ็ดอือหือ ยังไปเสมอเขาอีกนะเจ็ดแต่นะครึ่งครึ่งนะ โอเค แปดห้าโอเคไม่เป็นไรนะ หกสิบ เจ็ดห้าโอ้โหแล้วมันทำไมมันแพ้บ่อยอย่างวะเดี๋ยวนี้ โอเคครับไปยาวๆครับ สิบแปด เอ็ม แล้วอีกแค่สิบแปด เอ็ม อีกหน่อยนึง โอ้โหสิบสองมายังไม่ต้องลุ้นเลยมั้งเนี่ย โอ้โหมาอีกครับ มาอีกห้าสิบ เอ็ม นะครับเหลืออีกร้อยห้าสิบ เอ็ม แล้วนะทุกคนนะ เหลืออีกร้อยห้าสิบลูกเออไม่ใช่อีกร้อยห้าสิบ เอ็ม บ้าเปล่า อ่ะโอเค อ่ะโอเค โอเค มาดิ สิบไม่สิบขึ้นมาสิบสิบเอ็ดนี่ไม่มีสิทธิ์ชนะมาเลยนะ ดวงทำด้วยอะไรวะนะฮะกูเนี่ย เจ็ดสิบโอเค โอ้โหสี่แพ้อีกเหรอ เจ็ด สี่หกสวย ห้าสิบสวย สามห้าโอเค โหสิบแม่งโอกาสสิบออกมาไม่ไม่ไหวว่ะสิบเอ็ดมันไม่ไหวเลย ห้าแปด มาต่อกันเลยครับผมก็เมื่อกี้โยนไปได้มายี่สิบสามแล้วทุกคนขาดอีกแค่สิบเอ็ด เอ็ม เท่านั้นเราจะได้หรือเปล่านะสิบเอ็ด เอ็ม เฮ้ยสิบ สิบ แต่ก็เสมอก็แพ้เหมือนเดิมว่ะ โอ้โหสามเสมอเขาอีกมึงเสมอเขาได้ไงวะเนี่ย เหลืออีกสิบเอ็ด เอ็ม นะผมว่าน่าจะน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้น่าจะได้อยู่ครับน่าจะมีกำไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ สามสิบสี่ เอ็ม ที่เราตามหานะครับเราจะได้หรือเปล่านะ ทำตามกันได้นะครับผมทำตามกันได้นะครับผม อ่าโอเคขอตัดภาพไป ห้าสิบลูกสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะนานเกินไปละ โอเคครับผมมาเหลือห้าสิบลูกสุดท้ายนะทุกคนนะเรามีเงินทั้งหมดสามสิบสอง เอ็ม นะทุกคนนะเราขาดแค่สอง เอ็ม นะครับผมว่าคุ้มไหมทุกคนนั่นแหละ อ่าเราขาดแค่อีกแค่สอง เอ็ม เท่านั้นครับสบายบือสะดือบูนะครับผมยี่สิบลูก ถือว่าเราก็กำไรถ้าถ้ากำไรก็กำไรไม่เยอะนะถือว่าเจ๊งก็เจ๊งมาเยอะนะ ตอนนี้ก็ขาดอีกแค่ยี่สิบลูกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะคุ้มหรือเจ๊งแค่นั้นเอง ก็ถ้าคิดว่าคุ้มก็เอาไปทำตามมาได้นะครับผม เออแต่ก็อยู่ที่ดวงนะผมไม่บอกแล้วว่าคุ้มทุกคนคุ้มทุกคนนะ อ่าเราก็เนี่ยดูดิมันก็มีโอกาส เสมออะไรเงี้ย บาดแพ้เยอะกว่าเสมอนะผมว่าเห็นไหมหกยังแพ้เลยนะ เอออยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงกันจริงๆอ่า แต่ถ้าคุ้มก็คุ้มไม่ได้เป็นสิบ เอ็ม ไม่น่าจะใช่หรอกครับคุ้มก็อาจจะอาจจะ เอ็ม สอง เอ็ม ก็ยังดีนะ อยู่ที่ดวงเราเลยนะครับว่าคุ้มเท่าไหร่นะ บางทีคนเรามันคุ้มเยอะคุ้มน้อยไม่เท่ากันนะครับแต่ผมก็ อาจจะคุ้มอ่ะผมว่าอาจจะคุ้มแล้วผมอ่ะเพราะว่าเนี่ยตอนนี้ก็สอง เอ็ม แล้วนะ น่าจะคุ้มแล้วแหละ อ่ะถ้าถ่ายสิบสี่ เอ็ม อ่ะคือว่าคุ้มครับ ถือว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเราได้น้อยกว่า สามสิบสี่ เอ็ม ถือว่าเราขาดทุนนะเพราะเราซื้อมาทั้งหมดสามสิบสี่ลูก ก็ตีเป็นลูกละแสนเนาะ สามสิบสี่ เอ็ม นะครับ โอเคเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าคุ้มเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้น่าจะคุ้มละอ่าคุ้มละทุกคนคุ้มละ โอเค ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ ไม่ไม่ซีเรียสละถือว่าคุ้มละ โอ้โหสามสอง บอกคุ้มแบบสามสองเลย เกินไปมุ้ยสามสองนะเกินไปมุ้ย จุกเลยนะสามสองนี่จุกเลยนะ อ่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเรากำไรเยอะละ อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคครับโอเค มา โอ้ยสามลูกนี้ขอชนะได้ไหมสามนะได้ไหม เออชนะได้ไหมมาชนะไป ชนะชนะชนะเออลูกท้าย โหสิบเลยเพื่อนโอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถือว่ากำไรแล้วทุกคนเราดูมาโยนกันนะ ทุกคนดูว่าผมโยนได้เท่าไหร่นะครับเกินสามสี่ เอ็ม ไปกี่ เอ็ม นะครับ เอ้า อ่าโอเคนะครับผมอุ้ยสามสิบห้าแล้วทุกคน อุ้ย สามสิบหก เอ็ม ว่ะโอ้โหคุ้ม กำไร สองจุดแปด เอ็ม นะครับตอนนี้นะ ผมได้กำไรมาทั้งหมด สองจุดแปด เอ็ม อ่าโอเคเกือบ สี่สิบ เอ็ม นะเราซื้อมาทั้งหมด กำไรอยู่ทุกคนโอเคถือว่ากำไรอยู่กำไรคลิปนี้ก็ไม่เจ๊งนะครับผมก็กำไร สอง เอ็ม แปด เลยโอเคนะก็ชนะทั้งหมด ถ้าตีเฉลี่ยก็คือผมชนะ กำไร สอง เอ็ม แปด อะลูกก็สองแสนอะ อ่า ก็ชนะทั้งหมดอะสิบสี่ลูกผมได้กำไรสิบสี่ลูกที่ชนะนะก็คือโอเคเลย สอง เอ็ม แปด นะครับตอนนี้นะ ก็ โหถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มนะครับ โอเคนะถ้าใครคิดว่าคุ้มก็ลองเอาไปลองมาทำตามมาได้นะทุกคนนี้ก็วิธีหาเงินทางเสี่ยงแล้วกันขอว่าไปใช้ครั้งก็เสี่ยงแล้วกันเนาะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ยาวนานมาแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะ โอเคครับผมถ้าคลิปนี้นะครับขอสัก สามสิบไลค์นะเดี๋ยวมา อี พี สามต่อแน่นอนครับสามสิบไลค์นะ โอเคเนาะ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมฝากกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ